สวัสดีทุกคนครับอยู่กับกิจ SPI กับเกม Palworld วันนี้เราจะมาย้ายบ้านกันทุกคน ย้าย Pal Box วิธีย้ายที่ถูกต้องทำยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ คนถามเยอะมากนะครับ ว่าย้าย Pal Box ไปแล้วจะเป็นยังไงนะ ตรงจุดที่ผมจะย้ายมี Pure Quartz แล้วก็มี Ore นะครับ มีสองอย่างในจุดเดียวกันนะ เราจะไปทำฟาร์มระบบ auto กันนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ย้ายบ้านย้ายบ้าน เราจะย้ายบ้านจุดที่สองตรงนี้ ย้ายบ้านต้องเก็บน้องๆก่อน ให้น้องหยุดทำงานก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ บี ซี ตุ้ม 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 โอเค น้ำหนักเกินฮะ การจะย้ายบ้านทุกคนต้องมีปืนอันนี้ ปืนกระดึบ น้ำหนักเกินแต่ก็ยังไปได้ต่อ กระดึบ เราจะว้าไปตรงนี้ กระดึบต่อ กระดึบไปหากล่อง กระดึบโอเค กล่องบอกเต็มเหมือนกันไม่ไหวนะฮะ วิธีย้ายบ้านที่ถั่วต้ม นี่ย้ายตรงนี้ มา บี ซี ตุ้มโกโก้คัน ตุ้มโกโก้คัน นี่ไงเก็บได้แล้วนี่ไง อ๋อ มันอยู่ในสถานะทำลายของไม่ได้สถานะเก็บของ อืม อืม น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกิน น้ำหนักเกินครับ น้ำหนักเกิน ปืนกระดึบ ปืนกระดึบ เอ้ย ยา ออกก่อนเดี๋ยวเข้าใหม่ทุกคน ค้าง กระดึบ ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง อีก อีกที อีกที แบกน้ำหนัก ห้าพันสอง อยู่ตอนนี้ ห้าพันสอง กระดึบ โอเค ได้แล้วเว้ย แคนเซิลก่อน เออ มา ไม่กระดึบ กระดึบ โอเค บี ซี โอเค แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะระเบิดนะทุกคน โอเคนะ เรียบร้อย โอเคฮะ เราจะมาสร้างบ้านใหม่ตรงนี้ ใกล้สุดก็คือ คืออันนี้ละมั้ง ใกล้สุด โอเค โอเค ตรงนี้คือแลนด์มาร์คใหม่ของเรานะครับ จัดเลยฮะ อุ้ย นี่ไง ตั้งได้ด้วย โอเค แลนด์มาร์คใหม่ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เปรี้ยง โอเคฮะ ลุย มาลิงผมอยากพูดได้กันตัว เรานี่มารายงานนิดนึง เราพูดเก่งนะครับตัว โอเค สิบห้าตัวจุกๆ เสร็จแล้วก็สร้างกล่อง เอากล่องธรรมดา ใช้หินเหรอ ใช้หิน ใช้หิน ฟาร์มหินแป๊บ เสร็จแล้วสร้างกล่องไว้ตรงนี้ สองกล่อง จัดไป หนึ่ง สร้าง food ก่อน food เอาไว้ feed อาหาร ทุกคนจะต้องมากินอาหารตรงนี้ โอเค ระวังตกเข่ากันด้วยนะ แล้วก็ berry plant ขาด berry seed โอเค berry seed ใช่ไหม ซื้อเบอร์รี่เพิ่ม โอเค เอาอีกหกอันแล้วกัน buy berry เอ้า ตังหมด อ่ะ ไม่เป็นไร แบรี่ โอเค เอาขาดผ้าอีก โอเค มาริมสุดเลยกัน สอง สาม เมืองหินขาดไม้ยี่สิบ โอเค โอเค เอาไม้เพิ่ม แล้วก็หินเพิ่ม ที่นอนขาดอีกที่หนึ่ง โอเค สวย เสาที่หนึ่ง อืม สร้างตรงนี้ได้เฉยเลย ไปกันได้ไหม อืม สองอัน ทุกคนสรุปผมมีบ้านตรงนี้หนึ่งหลังนะ แล้วก็ตรงนี้ผมย้ายไปนะครับ ย้ายไปอยู่ตรงนี้ นี่ย้ายไปอยู่ตรงนี้เลย นี่ ตรงนี้เนี่ยจะมี Pearl Quartz เกิดเยอะนะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ และจุดที่สี่อยู่ตรงนี้เลยไกลมากนะ เออ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ผมสร้างเสร็จแล้ว หินเกิดทันไหมดูก่อน นี่ไง Pearl Quartz หนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็จะมีออกสองก้อนนะครับ ต้องมีเต่าด้วยนะ เพราะว่าเต่าเนี่ยเขาจะขุดเลเวลสามนะ เขาจะขุด Pearl Quartz ให้นะครับ ย้ายมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมมี Pal Box สามจุดนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงนี้ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะ เอ่อ ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยจะมีออกแล้วก็จะมีถ่านนะ เออ หนึ่งก้อนนะครับ ดูดีว่าวันนี้ได้ผลผลิตอะไรบ้าง ประมาณหนึ่งวันแล้วนะ หนึ่งวันแล้ว ดูก่อน ไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้เอามาจากตรงนู้น อ่ะ อันนี้ ได้อันนี้ด้วยนะ เออ ได้มาได้ไงไม่รู้นะ แล้วก็ได้นี่ไงสี่อัน แล้วก็ได้อันนี้ ร้อยยี่สิบห้าอัน เออ แล้วก็ลองไปดูอย่างอื่น อันนี้ผมตั้งใจเอามาทำตัวนี้นะ ได้สามสิบเก้าก้อนแล้ว โอเค ยังไม่ทำนะ ดูของกินดีกว่า ที่นอนสิบห้าอัน แล้วก็ของกินดูก่อนว่าพอเปล่า สำคัญเลยของกิน โห สองร้อย สบายเลย เหลือๆนะ สองร้อย โอเค แล้วก็มี Pearl Quartz ตรงนู้นอีกนะ เนี่ยฮะ Pearl Quartz จะหน้าตาแบบนี้ นี่ไง ตรงนี้หนึ่งก้อน นี่ตรงนี้หนึ่งก้อน แล้วก็ตรงบนนู้นอีกหนึ่งก้อนนะ ตรงนี้ Pure Quartz น่าจะเยอะสุดนะ เออ ใครมีเยอะกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ตรงนู้นมีต้นไม้ด้วย แล้วก็มีคนถามว่าซันเฟอร์หาจากไหน ซันเฟอร์ให้หาตรงนี้ครับ เพียบเลยเยอะมาก เยอะมาก ซันเฟอร์นะ โอเค Pure Quartz อยู่ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ ซันเฟอร์อยู่ข้างล่างนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ใครอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้เด้อ ก่อนไปเดี๋ยวอวดนกอินทรีหน่อย นี่ นกอินทรีเว้ย ของเล่นใหม่ อ๋อ อ๋อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแวว